สวัสดีสมาชิกนะครับช่องนุพระนคร นะครับ FC รวยๆเฮงๆด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อทองศิษย์เอกหลวงพ่อคูณนะครับจะชื่อรุ่นว่าเจ้าสัวทองพันล้านนะครับ หลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่นะครับอันนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับตัวเหรียญก็นี่เลย นะฮะ นี่ผมยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย นะจะเอามาทำรีวิวให้ดูนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยนะครับพิธีดีนะครับพิธีดีสวยด้วยนะครับ เป็น เซียนแปะนะครับเซียนแปะที่หลายๆคนนะครับ บูชานะครับก็ความหมายของเหรียญนะครับจะมีบอกนะครับแต่ละอย่างแต่ละอย่างอันนี้จะเป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะครับลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะครับ เซียนแปะลงสีรุ่นเจ้าสัว ทองพันล้านนะครับ รายการ อ๋อมีลุ้น รายการเซอร์ไพรส์หน้ากากทองคำด้วยนะครับนะ ราคาจองเนี่ยนะครับตกอยู่ที่170 บาทหรือยกลังเนี่ยก็ประมาณ 17,000 บาทนะครับยกลังนะยกลังนะครับยกลังก็จะได้ เขาเขียนมาว่า การันตี ลงยาทุกเหรียญนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับก็เป็นเกจินะครับ ชื่อดังนะครับก็คือว่าหลวงพ่อทองเนี่ยเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับตอนนี้นะหลวงพ่อทองก็มีวัตถุมงคลนะครับจะเป็นเต่าเอยเป็นมังกรนี่นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้หลวงพ่อทองนะครับเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อทองนะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นรอยจานนะครับรอยจานรุ่นเศรษฐีเสาห้านะครับผมได้เลขโค้ด78นะครับกล่องก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่อย่างนี้นะครับ เหรียญมังกรท้าวเวสรุ่นเศรษฐี เสาห้านะครับเสกเสาห้าด้วยนะครับเสาห้านี่เป็นผมจะบอกอย่างหนึ่งนะบางคนไม่รู้นะเสาห้าเนี่ยนะครับเวลาปลุกเสกพระเครื่องเนี่ยนะครับเป็นวันที่แข็งนะครับ เป็นวันที่แข็งมากนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ ใครที่อยากบูชานะครับ หรืออยากจะเข้ามาลุ้นนะครับลุ้นแล้วเท่าไหร่นะครับนะ ก็ใครที่มีไว้นะครับมีไว้บูชานะครับตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย เซียนแปะลงสีนะครับ ด้านหลังเขาจะมีบอกหมดเลยนะครับ นะก็จะซีนทึบไม่ใช่ซีนทึบซีนใส นะครับซีนใสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับหลวงพ่อทองนะครับศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเหรียญตัวอย่างเนี่ยเป็นยังไงกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะลงไว้ในช่องนะครับลงไว้ในช่องของนุพนคร FC นะครับรวยรวยเฮง Channel นะครับปลุกเสกนะครับปลุกเสกเขาเขียนกันมาว่า ปลุกเสกวันที่5กันยานะครับ5กันยา นะครับ เปิดจองวันที่26กรกฎาคมนะครับปิดจองวันที่29สิงหานะครับวัตถุมงคลเพิ่งออกตั้งแต่ ต้นเดือนนะครับต้นเดือนนะครับต้นเดือนที่ผ่านมานะครับก็การันตีนะครับลงยานะครับแล้วก็หมายเหตุถ้าจองยกรังนะครับการันตีในรังเนื้อเงินนะครับลงยาไม่ตัดปีกนะครับต่อโค้ด9รอบหรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า masterpiece นะครับ masterpiece เป็นเหรียญที่พิเศษนะครับก็คือคุณไม่สามารถมองเห็นได้เลยนะครับเพราะว่าเขาซีลทึบนะครับ ก็คือจะเป็นฟองน้ำสีดำซึ่งมองไม่เห็นเหรียญเลยนะครับจะต้องแกะเท่านั้นนะฮะ ถ้าใครอยากรู้นะครับใครอยากรู้ว่าเฮ้ย อะไรเอ่ยนะครับนะเหรียญเป็นยังไงนะครับใครที่ จะพูดว่าไงดีใครที่ศรัทธานะครับเซียนแปะอยู่แล้วนะครับเซียนแปะเนี่ยนะฮะก็ ถือว่า หลายๆคนนะครับหลายคนบูชานะครับแล้วขยันทำหากินนะครับยังไงก็มีกินมีใช้ตลอดปีแน่นอนครับแต่หลายคนมีวัตถุมงคลบูชาไว้แล้วแต่ไม่ทำมาหากินนะครับนั่งกินนอนกินนะครับก็ยังไงก็ไม่มี ทางที่ได้เป็นเจ้าสัวหรือนะครับ รวยได้นะครับนะหลวงพ่อท่านได้สอนไว้ว่านะครับคือต่อให้คุณจะมีวัตถุมงคลนะครับระดับร้อยล้านพันล้านห้อยไว้ที่คอแต่คุณไม่ทำมาหากินยังไงคุณก็ไม่มีทางรวยได้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะลุ้นนะครับก็เข้ามาได้ที่ช่องเพจนุพระนคร FC ได้นะครับรู้สึกว่าการันตีเนื้อเงิน2เหรียญมั้งนะครับเนื้อเงิน2แล้วก็นวะ2หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการ นี่ก็จะแบ่งออกเป็น เนื้อชุบทองพ่นทรายนะครับนะหรือก็ไหลทองพ่นทรายนะครับนะ เนื้อชุบเงินพ่นทรายชุบนาคพ่นทรายเนื้อปีกเครื่องบินนะครับเนื้อตะกั่วเนื้อ 3K นะครับก็จะอยู่ในนี้นะครับทั้งหมด6เหรียญนะครับอยู่ในนี้ทั้งหมด6เหรียญนะฮะ ก็ อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทำรีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ ดีไหม นะฮะเดี๋ยวทำรีวิวให้ดูนะครับโอเคนะครับ งั้นเดี๋ยว นะครับใครที่อยากเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองรุ่นนี้นะครับพิธีดีนะครับเดี๋ยวผม จะ ทิ้ง เพจไว้นะครับทิ้งเพจไว้นะครับก็จะมีมากมายเลยนะครับมีให้เช่าวัตถุมงคลบูชานะครับหลายๆอย่างนะฮะ โดยสามารถติดต่อนะครับติดต่อได้นะครับที่ช่องทางเพจนะครับก็ไปเจอกันได้ในเพจนุพนครได้เลยนะครับการันตีนิยมพระแท้นะครับพระเก๊เราไม่เล่นนะครับโอเคครับสวัสดีครับ